คนไทยอยากตอบโต้ไอ้เหมนอย่างไร
ที่ไม่ใช่สงคราม
เชิญตอบแบบสำรวจกันด้วยจ้า สวัสดีมิตรรักแฟนคลับคิงโพแดงทุกท่าน วันนี้คิงอยากจะขอแรงพวกเราช่วยกันตอบแบบสอบถามกันสักหน่อยนะจ๊ะ เรื่องไอ้สมเสร็จวุ้นเส้น หรือไอ้สมเด็จเจ็ดเคฮวยเซลูกชายของมันเป็นนายกเหมนยังแสดงอาการโอหังอวดดีกับไทยเราโดยการอ้างว่า
เอง ยัง ไม่ได้ถอนทัพแค่ปรับทัพเท่านั้น
และยังจะเดินหน้าฟ้องศาลโลกให้ได้ทั้งที่มันลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของเราเนี่ยนะ
ทั้ง
ซึ่งคิงก็เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ต้องการให้เกิดสงครามแตกหักสูญเสียกันทั้งสองฝ่าย แต่เราต้องการให้รัฐบาลเฮงซวยของเราที่เป็นญาติกับไอ้ฮวยเซ็งมันตอบโต้กดดันในด้านอื่นๆให้มากขึ้นอีก แต่ก่อนจะตอบแบบสอบถามของคิง คิงขอตอบแฟนคลับบางส่วนที่ถามมาใน inbox ก่อนนะ เพราะหลายๆคนสงสัยว่าทำไมไอ้เหมนมันไม่ขัดแย้งกับเพื่อนบ้านอื่นๆเลย มีแต่ไทยเราชาติเดียว คิงอยากจะบอกว่าไอ้ฮุนเซนมันเคยมีปัญหาชายแดนกับลาวในปี 2560 แล้วพี่น้อง โดยไอ้เชี่ยอุ่นมันใช้มุกเดิมๆ ใช้สื่อเหมนโจมตีกล่าวหาว่าลาวลุกล้ำดินแดนมันก่อน ถึงขั้นที่ทางการลาวต้องปิดพรมแดนแล้วส่งพรมเช็ดตีนไปให้มันแทน
<laughs>
และส่งกำลังทหารไปประจำรอบพื้นที่ที่เกิดข้อพิพาทและนายกลาวก็เล่นหนักถึงขนาดสั่งปิดด่านเลยจนชาวเหมนเดือดร้อนไปกันหมดทำให้ไอ้ฮุนเซนบินไปง้อถึงเวียงจันทร์แล้วแถลงการง่ายๆว่าตกลงกันแล้ว
ถุย
แถมไอ้ฮุนเซนยังต้องสั่งให้หยุดการก่อสร้างถนนของฝ่ายมันที่จ้องจะสร้างเข้าไปในพื้นที่พิพาทพร้อมถอนกำลังทหารทั้งหมดส่วนเวียดนามนั้นไอ้เหมนแม่ไม่กล้าหรอกเพราะเวียดนามคือผู้สนับสนุนไอ้ฮุนเซนมาตั้งแต่สงครามกลางเมืองเขมรจนได้รับชัยชนะแล้วก็ให้ไอ้ฮวยเซงเนี่ยแหละฟอกตัวจนกลายเป็นนักประชาธิปไตยซะงั้นแถมใช้ชื่อพรรคประชาชนกัมพูชาซะอีกแอบอ้างประชาชนมาเถลิงอำนาจแถมยึดอำนาจสถาบันกษัตริย์เขมรซะด้วยแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละที่เป็นฝ่ายรู้เห็นเป็นใจสมยอมให้เวียดนามครอบครองดินแดนเขมรหลายร้อยตารางกิโลเมตรทำมาหลายครั้งจนโดนคนเขมรโจมตีมันจึงมาหาเรื่องไทยยังไงล่ะสร้างกระแสโจมตีว่าไทยไปขโมยดินแดนของมันเพื่อให้ชาวเขมรเกลียดคนไทยทั้งๆที่มันแหละทำให้เขมรเสียดินแดนให้เวียดนามจะมีก็เรื่องเดียวที่ไอ้ฮุนเซนมันไม่อยากยอมเวียดนามก็คือไอ้เกาะที่ชื่อเกาะฟูก๊อก
เกาะฟูกัว
ที่ไอ้เหมนโดนฝรั่งขีดเส้นตัดไปให้เวียดนามทำให้อาณาเขตทางทะเลของไอ้เหมนมันหายไปเยอะมากมันจึงหันมาจ้องเล่นงานเกาะกูดของเราแทนไงเพื่อหวังฟุกได้อาณาเขตทางทะเลเพิ่มโดยมีไอ้เพื่อนรักทักษิณคอยสมยอมสมประโยชน์ด้วย MOU 44 แม่จริงๆเลยเชียว สรุปก็คือไอ้ฮุนเซนมันเป็นเพื่อนบ้านที่ห่วยเซ็งมากในย่านนี้แหละ พวกเราก็ลองตอบมาให้คิงหน่อยนะว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำถามเหล่านี้นะจ๊ะ ข้อที่1เห็นด้วยหรือไม่ที่คนไทยควรใช้มาตรการอื่นๆ ตอบโต้ไอ้เหมนแบบสุดซอยกันไปเลย เช่นตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตปิดด่านถาวรห้ามคนไทยไปเล่นบอลไม่ต้องไปเที่ยวแม่มเลยรวมทั้งตัดน้ำมันเชื้อเพลิงมันด้วยเพราะไอ้เหมนมันนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปจากไทยมากถึง 50% แถมแม่ไม่มีโรงกลั่นน้ำมันเองด้วย ให้แม่มโดนชาติอื่นฟันราคาหัวแบะไปเลยพี่น้อง ข้อที่2เห็นด้วยหรือไม่ว่าควรเลิกคบค้าสมาคมกับไอ้เพื่อนบ้านเฮงซวยแบบนี้ไปเลย เช่น ยกเลิกโครงการช่วยเหลือ โครงการก่อสร้างสะพาน โครงการพื้นฐานต่างๆ เงินกู้ช่วยเหลือ การเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลของไทย ให้แม่มไปรักษาที่ปราสาทของไอ้อัครส้นตีนสมเสร็จเดโชโอหังหวยเซงแทน ข้อสุดท้ายข้อนี้แถมสักหน่อยนะว่า
พี่น้องรู้แล้วว่า
ได้ตระกูลทักษิณเข้ามาเป็นรัฐบาล เราก็จะมีปัญหากับไอ้เชี่ยเหม็นเฮงซวยอีกแน่นอน เลือกตั้งครั้งหน้ายังจะเลือกแม่มกันอีกไหมไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ย
แม่ปะโท
แล้วคิงจะรวบรวมคำตอบทั้งหมด
มาเล่าให้ฟัง
กันอีกทีนะจ๊ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แท็กหาเพื่อนแล้วช่วยกัน
ตอบแบบสำรวจให้คิงกันนะจ๊ะพี่น้อง